ล่างบ้านเขาเต็มเอ้ย
มา หนึ่งสองสาม
Champion of New Earth.
เออห้องของบัก
Champion of New Earth.
สองพันยี่สิบสอง ยิงมึงจนสมองเป็นรูคนแพ้เป็นมึงคนชนะเป็นกูหมาอย่างมึงมันไม่มีใครเอ็นดูแกกูลงมาจากแบดจับเลยมึงยัดอยู่ในเต็นท์หน้ามึงอย่าตึงอย่าทะลึ่งอย่าทะเลนเกี่ยวกันสับเหมือนกับผักบนรถเข็นแล้วกูยิงมึงกระจายยิงมึงตายเลือด
Annihilation.
กระเด็น
Champion of New Earth.
มองมึงไม่เห็นมึงไม่ใช่ทองกูเลยมองมึงไม่เจ๋งหน้ามึงเหมือนพอกูจะลองมึงไอ้เวรถ้ารู้สึกกันว่าขาดกูจะสาดมึงให้เต็มแกกูลองมาจากแบดจับเลยมึงยัดอยู่ในเต็นท์หน้ามึงอย่าตึงอย่าทะลึ่งอย่าทะเลนเกี่ยวกันสับเหมือนกับผักบนรถเข็นแล้วกูยิงมึงกระจายยิงมึงตายเลือดกระเด็น
Annihilation.
มองมึงไม่เห็นมึงไม่ใช่ทองกูเลยมองมึงไม่เจ๋งหน้ามึงเหมือนพอกูจะลองมึงไอ้เวรถ้ารู้สึกกันว่าขาดกูจะสาดมึงให้เต็มหุบปากไปไอ้เวร
Fuck it away อยากจะเป็นกูแต่มึงไม่เคยได้เป็นสงครามที่ร้อนไอ้สัตว์แม่งไม่ได้เย็นด่าว่ากูเออแต่พวกมึงแม่งไม่เต็ม พวกมึงไม่เต็ม ทำเฮียอะไรไม่เป็นอ่ะต่อให้ผ่านไปอีกกี่ปีไอ้สัตว์กูไม่เคยสนไอ้สัตว์ยันแม่และพวกกูไม่ได้เก่ง พวกกูแค่เมาตัวกูแค่เบาตากูแค่หย่อน ปูนอยู่ในห้อง รออยู่ในกล่อง ตอนนี้กูฟลอเหมือนกับเจ้ามืออยู่ข้างในบอล มึงรอไปก่อน คุยไอ้อ่อน
เขาบอกว่ากูแม่งโคตรจะมาธรรมดามึงไปสลิมคนออกกันลากันมาตากูแดงเพื่อดอกกัญชาเพลงแบบไม่ต้องบอกราคากูแต่กูเดี๋ยวกูสลาทำมาให้ศพมึงมาหยุดหยุดตรงบาทาแล้วกูเอาขี้โคลนกบตบพวงมาลาประชาชนอดหัวควยราชาไม่ทำเหี้ยแล้วทั้งวันเอาแต่แยกกระถอก
ออกจากความมืดชอบความรู้สึกตอนที่เธอค้างชื่อเดี๋ยวมึงจะโดนหมัดปืนยางยืดได้เอามาแล้วพวกมึงเต็มหลบทางขึ้นอ่าสักพวกมึงก็กางยืดเคมีไม่เอาเพราะกูเอาทางพืชมึงอยู่ทางลงกูอยู่ทางขึ้นแค่นี้ก็พอแล้วกูไม่ต้องการมึงไอ้สัตว์
แกกูลงมาจากแบดจับเลยมึงยัดอยู่ในเต็นท์หน้ามึงอย่าตึงอย่าทะลึ่งอย่าทะเลนเกี่ยวกันสับเหมือนกับผักบนรถเข็นแล้วกูยิงมึงกระจายยิงมึงตายเลือดกระเด็น มองมึงไม่เห็นมึงไม่ใช่ทองกูเลยมองมึงไม่เจ๋งหน้ามึงเหมือนพ่อกูจะลองมึงไอ้เวรถ้ารู้สึกกันว่าขาดกูจะสาดมึงให้เต็มหุบปากไปไอ้เวร แกกูลงมาจากแบดจับเลยมึงยัดอยู่ในเต็นท์หน้ามึงอย่าตึงอย่าทะลึ่งอย่าทะเล่นเกี่ยวกันสับเหมือนกับผักบนรถเข็นแล้วกูยิงมึงกระจายยิงมึงตายเลือดกระเด็น มองมึงไม่เห็นมึงไม่ใช่ทองกูเลยมองมึงไม่เจ๋งหน้ามึงเหมือนพ่อกูจะลองมึงไอ้เวรถ้ารู้สึกกันว่าขาดกูจะสาดมึงให้เต็มหุบปากไปไอ้เวร
Annihilation.